ซึ่งวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมาเปรียบเทียบมือถือทั้งสองตัวนี้ให้ทุกคนฟังกันไปเลยค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวโทรศัพท์กันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่แต่แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะ ต้องบอกว่า โอ้โห ช่วงปลายปีนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้นะคะแก๊ปเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ ก็กำลังหาของขวัญคริสต์มาสให้กับตัวเองอยู่แน่ ๆ เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมาพูดถึงนะคะ Oppo Reno หก ห้า จี นะคะปะทะกับ iPhone se สอง ค่ะทุกคน ซึ่งสาเหตุนะคะที่แก๊ปเลือกคู่มวย สอง คู่ชกคู่นี้นะคะ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยใกล้เคียงกันนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าตัว Oppo Reno หก ห้า จี นะคะ อยู่ที่ราคาหมื่นปลายนะคะ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ iPhone se สอง นะคะ สตาร์ทอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะ ถึง หมื่นแปดพัน เหมือนกัน เรียกว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์ราคาประมาณแบบหมื่นกลางๆนะคะ คร่อนไปทางปลายๆเนี่ยสองตัวเลือกนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมาแชร์มุมมองส่วนตัวของแก๊ปนะคะ ที่มีต่อโทรศัพท์ทั้ง สอง ตัวนะคะ เพราะว่าแก๊ปก็มีทั้ง สอง เครื่องเลยนะคะ ทั้ง Oppo Reno หก ห้า จี นะคะ แล้วก็ iPhone se สอง ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะพูดนะคะ เป็นเรื่องของการออกแบบนั่นเองค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการออกแบบเนี่ยแก๊ปมองว่า Oppo Reno หก ห้า จี นะคะ แก๊ปค่อนข้างจะชอบกว่า iPhone se สอง นะคะ ซึ่งเรื่องแรกเลยนะคะ ที่แก๊ปชอบ Oppo Reno หก ห้า จี เนี่ย เป็นเพราะว่าตัวขอบเครื่องของเขาเนี่ยเป็นทรงเหลี่ยมนะคะทุกคน แล้วก็ดูหรูหรามากๆนะคะ แอบคล้ายๆ แอบคล้ายๆนะคะ รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ของแบรนด์หนึ่งมากๆเลยค่ะ แต่ต้องบอกว่าโดยรวมแล้วนะคะ แก๊ปมองว่าค่อนข้างเรียบหรูนะคะ แล้วก็ทำออกมาได้ดีนะคะทุกคน คือโดยรวมนะคะสำหรับใครที่ได้จับเครื่องจริงนะคะของ Oppo Reno หก ห้า จี เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจับถนัดแล้วก็เข้ามือมากๆค่ะทุกคน ซึ่งอีกเครื่องหนึ่งที่เราจะมาเปรียบเทียบวันนี้นะคะเป็น iPhone se สอง นั่นเอง ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยก็จะเป็นทรงคล้ายๆ iPhone แปด นะทุกคน ข้อดีของดีไซน์ตัวนี้เนี่ยก็คือเขามีขนาดที่เล็กนะคะ แล้วก็จับถนัดมือสุดๆไปเลยค่ะทุกคน เรียกว่าสำหรับใครนะคะที่เป็นสายพกพาสะดวกนะคะ เครื่องเล็กๆ น้ำหนักไม่มากเนี่ย คุณก็อาจจะชอบ iPhone se สอง มากกว่าตัว Oppo Reno หก ห้า จี นะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้concern เรื่องแบบขนาดน้ำหนักอะไรอย่างนี้นะคะ แก๊ปมองว่าคะแนนของ Oppo Reno หก ห้า จี นะคะ ค่อนข้างจะได้คะแนนของตัวดีไซน์นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะดูทันสมัยกว่าค่ะ เรื่องที่สองที่จะพูดนะคะ เป็นเรื่องของกล้องนั่นเองค่ะ โอ้โห เรื่องนี้นี่ ถ้าให้แก๊ปวิจารณ์นะคะ เทียบกันระหว่างโทรศัพท์ สอง ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่าส่วนตัวแก๊ปค่อนข้างชอบตัว Oppo Reno หก ห้า จี ค่ะ เพราะว่า ตัวฟังก์ชันกล้องของเขาเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายกว่ายกตัวอย่างเช่นนะคะ Oppo Reno หก ห้าจี เนี่ยเขาจะมีให้เลนส์วายมาด้วย สมัยนี้แล้วนะคะ ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องพูดว่าเลนส์วายค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเก็บภาพในห้องนะ สังเกตว่าถ้าพื้นที่เราจำกัดเนี่ย แล้วมีคนถ่ายภาพเป็นหมู่คณะเยอะๆเนี่ย การที่เราจะเก็บภาพทุกคนให้ได้หมดเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากนะคะ เพราะว่าเราจะถอยให้แบบจนหลังชิดกำแพงเราก็เก็บไม่ได้หมดใช่ไหมคะ แต่ว่าตัว Oppo Reno หก ห้าจี เนี่ยเขามีตัวเลนส์วายมาให้ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเก็บภาพความทรงจำนะคะของเพื่อนๆเราทั้งห้องได้เลยนะคะ เรียกว่าการยืดหยุ่นในการถ่ายภาพของเขาเนี่ยมากกว่านะคะทุกคน เอาเป็นว่าเรื่องเลนส์เนี่ยนะคะ แก๊ปให้ Oppo Reno หก ห้าจี นะคะ ชนะนะคะ แล้วก็ได้เปรียบตัว iPhone se2 นะคะ เพราะว่าตัว iPhone se2 ก็อย่างที่เราทราบนะคะ เขามาแค่กล้องหลักตัวเดียวเท่านั้นเองทุกคน แล้วเขาก็ไม่มีเลนส์วายมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียเปรียบอันหนึ่งเลยนะคะ ส่วนเรื่องกล้องนะคะให้แก๊ปประเมินอันที่สองนะคะเป็นเรื่องของการถ่าย Portrait นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่า โอ้โห Oppo Reno หก ห้าจี เนี่ย ถ้าว่ากันถึงงานถ่าย Portrait นะคะ เขาค่อนข้างจะเหนือกว่าตัว iPhone se2 อยู่เยอะเลยนะคะ เพราะว่า หนึ่ง เลยกล้องหน้าของ Oppo Reno หก ห้าจี เนี่ยเขามากับขนาดความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ เรียกว่าความละเอียดเยอะกว่า และที่สำคัญคือเขามาพร้อมกับโหมด Beauty ด้วยนะทุกคน เขาสามารถที่จะแบบถ่ายย้อนแสงได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ปรับรูปหน้าความเนียนกระจ่างใสได้ เรียกว่าเขามีฟิลเตอร์มาให้เราเล่นเยอะกว่านั่นเองค่ะสำหรับการถ่าย Portrait นะคะ Oppo Reno หก ห้าจี เนี่ยเขาจะมี Bokeh Flare Portrait ที่เป็นตัวทำให้ฉากหลังของเราเนี่ยดูเบลอๆนะคะ แล้วก็ดูสวยกว่า เรียกว่าลูกเล่นในการถ่าย Portrait เนี่ย Oppo Reno หก ห้าจี ก็ชนะ iPhone se2 ค่ะ อย่างที่ทราบนะคะว่า iPhone se2 เนี่ย Portrait คือแบบโอ้โหนางแบบความละเอียดกล้องค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างโบราณไปนิดนึง แล้วอีกข้อเสียหนึ่งเลยนะคะ ที่ iPhone se2 เนี่ยเขาจะเจอคือเขาไม่มี Night Mode เลยค่ะทุกคน เรียกว่าถ้าถ่ายรูปตอนกลางคืนหรือแสงน้อยนะคะ ภาพจะแตกนะคะ แล้วก็เป็นวุ้นๆเยอะมาก แล้วก็การเก็บแสงเนี่ยจะสู้ตัว Oppo Reno หก ห้าจี ไม่ได้นะคะ จริงๆ ถ้าพูดถึงโหมดถ่ายภาพนิ่งนะคะ แก๊ปมองว่า Oppo Reno หก ห้าจี เนี่ยค่อนข้างจะเหนือกว่า iPhone se2 ในทุกๆมิติเลยนะคะทุกคน แต่ค่ะ iPhone se2 นะคะ ความเห็นส่วนตัวแก๊ปเนี่ย สามารถถ่ายงานวิดีโอได้ดีกว่า Oppo Reno หก ห้าจี ค่ะทุกคน สาเหตุเป็นเพราะว่าแก๊ปมองว่าตัวกันสั่นของ iPhone se2 เนี่ย ยังไงก็กินขาดนะคะ แล้วก็ทำงานได้ดีกว่า Oppo Reno หก ห้าจี ค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องโหมดถ่ายวิดีโอนะคะ Oppo Reno หก ห้าจี เนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดนะคะ อย่างเขาจะมีโหมด Ultra Steady มาให้ แต่แก๊ปใช้แล้วสังเกตนะคะว่า Oppo Reno หก ห้าจี ถ้าเราแบบ จะใช้โหมดกันสั่นเขาเนี่ยภาพมันจะถูก crop ค่ะทุกคนแล้วก็เป็นการใช้เขาเรียกว่าอะไรคะซอฟต์แวร์ในการช่วยให้มันกันสั่นอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งส่วนตัวนะคะเก็บมองว่าเก็บค่อนข้าง happy กับงานถ่ายวิดีโอของ iPhone se สอง มากกว่าค่ะ ดังนั้นอาจสรุปได้ว่านะคะ ใครที่ชอบถ่ายภาพมากๆนะคะ Oppo Reno หก ห้า จี คือตัวเลือกที่ดีกว่านะคะ ทั้งกล้องหลังเลนส์ที่มากกว่าในการถ่ายรูปที่หลากหลายมากกว่า หรือการถ่าย Portrait เนี่ยเขาก็มีลูกเล่นของ Bokeh Fair Portrait มาให้ การปรับรูปหน้า Beauty ต่างๆ เขาค่อนข้างให้มาครบถ้วนนะคะ ถ้าใครที่รู้ตัวว่าเป็นสายถ่ายรูปนะคะ คุณเลือก Oppo Reno หก ห้า จี ได้เลยค่ะ ส่วนสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายงานวิดีโอนะคะ แล้วก็มีงบประมาณจำกัดอยู่ที่หมื่นปลายๆนะคะ แกมองว่า iPhone se สอง เนี่ยก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะสำหรับการถ่าย vlog แล้วก็ vlog ต่างๆ ส่วนเรื่องที่ สาม ที่แกจะพูดถึงนะคะ เป็นเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียนั่นเองค่ะทุกคน ต้องบอกว่าไงดีคะ ปัจจุบันนี้นะคะการเล่นโซเชียลมีเดียก็ค่อนข้างมีความสำคัญนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย แก๊ปขอให้ตัว Oppo Reno หก ห้า จี ชนะละกันค่ะ สาเหตุเป็นเพราะว่า หนึ่ง เลย Heart Rate หน้าจอนะคะของ Oppo Reno หก ห้า จี เนี่ยเขาให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะคะ เขาให้ Heart Rate นะคะ สูงกว่าตัว iPhone se สอง นะคะ ซึ่งให้มาแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น ใครที่ได้มาใช้ตัวจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ของ Oppo นะคะ จะรู้ว่าเวลาเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ย เวลาเราถ่ายฟีดอะ มันลื่นกว่ามากๆทุกคน มันทำให้สุนทรียภาพนะคะ ในการเล่นโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยมันลื่นตาแล้วก็นุ่มตามากกว่านะคะ ในขณะที่ iPhone se สอง นะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เก็บมองว่า Heart Rate เขาค่อนข้างจะน้อยไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบเล่นโซเชียลมีเดียและให้ลื่นตามากๆเนี่ย Oppo ค่อนข้างได้เปรียบค่ะ และอีกข้อหนึ่งเลยนะคะที่ Oppo ได้เปรียบเต็มๆเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องของขนาดหน้าจอนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่า โอ้โห Oppo Reno หก ห้า จี นะ ให้ขนาดหน้าจอมาที่ใหญ่กว่าตัว iPhone se สอง นะคะ เยอะมากนะคะ เรียกว่าถ้าเล่นกันนานๆแล้วนะคะ iPhone se สอง เนี่ยค่อนข้างจะปวดตาแล้วก็มึนๆนิดนึงนะคะ ด้วยขนาดหน้าจอที่เล็กเนี่ยทำให้เราจะต้องเพ่งที่จะมองตลอดเวลาในขณะที่ Oppo เนี่ยเขาให้จอขนาดใหญ่กว่ามากเลยค่ะทุกคนทำให้การเล่นโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยสบายตามากกว่า เรามาพูดถึงเรื่องความบันเทิงกันบ้างค่ะทุกคน ถ้าให้เทียบระหว่าง สอง ตัวนี้นะคะ แก๊ปมองว่าต้องมองต่างมุมค่ะ ให้คุณแบบ weight เอาเองนะคะสำหรับใครที่เป็นสาย Netflix นะคะ หรือว่าดูซีรีส์ YouTube ในโทรศัพท์เยอะๆเลยนะคะ แก๊ปมองว่า Oppo Reno หก ห้า จี นะคะ ค่อนข้างได้เปรียบเรื่องนี้หนึ่งเลย แก๊ปมองว่าในเรื่องของจอภาพนะคะ ที่มีขนาดใหญ่กว่านะคะ ดูสบายเต็มตากว่านะคะสองเลยนะคะ แก๊ปมองว่า Oppo เนี่ยนะคะ เขาให้จอ AMOLED มาค่ะ ดังนั้นเนี่ยสีสันสดใสแล้วก็ดูเต็มตามากกว่านะคะ ในขณะที่ซึ่ง iPhone se สอง นะคะ จะให้จอมาแค่เป็น Liquid Retina ธรรมดาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ สี่จุดหก นิ้วเท่านั้น เรียกว่ามองเล็กกว่านะคะ แล้วก็ความละเอียดน้อยกว่าค่ะทุกคน ถ้าเทียบกันแล้วนะคะ การมองสื่อต่างๆเนี่ยแกว่า Oppo ค่อนข้างได้เปรียบกว่าตัว iPhone SE สอง นะคะทุกคน แต่นะคะถ้าพูดกันถึงคุณภาพของเรื่องเสียงนะคะ เรื่องนี้แกให้ iPhone SE สอง ชนะค่ะ เนื่องจากว่า iPhone SE สอง เนี่ยเขามีลำโพงมาให้ถึง สอง ตัวนะคะ แล้วก็เสียงเขาค่อนข้างจะให้มิติได้ดีกว่าตัว Oppo ค่ะ ซึ่ง Oppo เนี่ยเขาให้ลำโพงมาแค่ตัวเดียวเองนะคะทุกคนก็จะโดนหักคะแนนไปนะคะ เรียกว่าสำหรับใครที่ดูภาพเป็นเวลานานๆนะคะ ภาพสวยสีสดก็ต้อง Oppo ค่ะ ส่วนถ้าเสียงดีนะคะเก๊มองว่า iPhone SE สอง เนี่ยทำตรงนี้ได้ดีกว่าค่ะ ข้อดีข้อต่อไปที่แกจะพูดถึงนะคะ เป็นเรื่องของชิปประมวลผลนะคะโอ้ตัวนี้เราไม่ต้องพูดกันเยอะนะคะ แก๊ปค่อนข้างให้คะแนนไปที่ iPhone SE สอง เยอะกว่าตัว Oppo นะคะ แต่ก็ตัวนี้แก๊ปไม่ค่อยให้ความสำคัญในการตัดสินใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าส่วนตัวแก๊ปมองว่าขนาดจอโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างเล็กนะคะ ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยก็จะได้ไม่เท่าพวกแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์นะคะแกมองว่าโทรศัพท์ทั้งสองตัวนะคะ ก็ให้ความเร็วของ ซี พี ยู มาเพียงพอต่อการใช้งานนะคะ เพียงแต่ว่าแก๊ปจะแอบสัมผัสได้นะคะว่า Oppo Reno หก ห้า จี เนี่ยจะมีอาการค้างอยู่บ้างเล็กๆนะคะทุกคนจะไม่ได้smooth เหมือนทาง iPhone SE สอง นะคะสำหรับใครที่มองให้ความสำคัญในเรื่องของ ซี พี ยู นะคะ แล้วก็มองว่าต้องการใช้กันไปยาวๆ หลายๆ ปี อัพ โอ เอส ได้ยาวๆนะคะแกมองว่า iPhone SE สอง อาจจะได้เปรียบกว่าในเรื่องนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้มากนะคะ แล้วมองว่าก็เปลี่ยนโทรศัพท์ทุก สอง ปีอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้กะใช้อะไรยาวๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้งานอะไรหนักนะคะ แกมองว่า ซี พี ยู ที่ Oppo Reno หก ห้า จี ให้มาเนี่ยก็เพียงพออยู่ค่ะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะที่จะพูดเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็เทคโนโลยีการชาร์จ เรื่องนี้ต้องบอกว่า Oppo Reno หก ห้า จี ชนะขาดค่ะ เพราะว่าเขามากับเทคโนโลยีการชาร์จ หกสิบห้า วัตต์นะคะทุกคน ในขณะที่ iPhone SE สอง เนี่ย โอ้โห มาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด วัตต์เท่านั้นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ชาร์จ ซึ่งมันต่างกันคนละโลกเลยนะทุกคน จะต้องบอกว่าเรื่องนี้ต่างกันมากๆค่ะ เพราะว่า ถ้าให้ใช้งานนะคะ Oppo Reno หก ห้า จี เนี่ย แบตเตอรี่ใช้ได้ยาวนานกว่านะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้จนหมดวัน อย่างตัวเก็บเองเนี่ยใช้ Oppo Reno หก ห้า จี เรียกว่าชาร์จแบตเต็มนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ อย่างเก็บเป็นคนที่เล่นโทรศัพท์ก่อนนอนนะคะ เวลานอนเนี่ยโทรศัพท์ก็จะเหลือแบตประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วตอนเช้าเนี่ยพอตื่นมาปุ๊บ แก๊ปเสียบปุ๊บเข้าไปอาบน้ำนะคะ ออกมาประมาณแบบ สิบห้า นาทีอะไรเงี้ย เฮ้ยทุกคนคือแบตเตอรี่แบบเกือบเต็มร้อยแล้วอะคือมันชาร์จไวกว่ามากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คืออายุแบตเตอรี่เขาอยู่ได้นานกว่าค่ะ อย่างแก๊ปใช้ตอนเช้าเนี่ยกลับถึงบ้านประมาณ สองสาม ทุ่มเนี่ยแบตเตอรี่ยังเหลืออยู่เลยนะคะ ขนาดใช้ จี พี เอส นำทางเลยด้วย เรียกว่าเขาค่อนข้างมีการบริหารจัดการตัวแบตเตอรี่ได้ดีมากๆนะคะ ใช้หมดวันแล้วก็ชาร์จเร็วมากๆด้วย ผิดกับ iPhone SE สอง ค่ะทุกคน ซึ่งส่วนตัวนะคะ แก๊ปมองว่าค่อนข้างตรงข้ามกับ Oppo ตะกี้เลยนะคะหนึ่งเลยคือตัววัตต์ของเขาเนี่ยน้อยกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ย iPhone SE สอง จะชาร์จแบตได้ช้ากว่ามากเลยค่ะ อย่างเวลาแบตเตอรี่นะคะแกเหลือประมาณแบบ สามสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วแก๊ปเอามาชาร์จเนี่ย ถ้ากะให้ถึงเต็มร้อยนะทุกคน โอ้โห กินเวลาเป็นชั่วโมงค่ะ เรียกว่าเราต้องมีเวลานั่งรอนั่งเฝ้านะคะ ถ้าเป็นเวลาเร่งด่วนเนี่ย แก๊ปว่ามันไม่ไหวจริงๆค่ะ อาจจะต้องเสียบค้างคืน หรือว่ามีการเตรียมการที่ดีนิดนึงนะคะ เพราะเทคโนโลยีการชาร์จของเขาเนี่ยค่อนข้างช้านิดนึง แล้วอีกข้อหนึ่งเลยนะคะ ที่มองว่าเป็นจุดบอดมากๆของ iPhone se2 เป็นเรื่องของอายุแบตเตอรี่ค่ะ คือจะพูดยังไง iPhone se2 เป็นโทรศัพท์ที่ใช้ไม่หมดวันนะคะ ถ้าเราใช้หนักๆติดมือมีการเล่นแอปพลิเคชัน มีการใช้นำทาง จี พี เอส เล่น ไลน์ เล่นอะไรตลอดเนี่ย วันหนึ่งคุณอาจจะต้องชาร์จถึง สาม ครั้งนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ อาจจะต้องชาร์จถึง สาม ครั้งเลยนะทุกคน ดังนั้นใครที่ใช้โทรศัพท์หนักๆนะคะ iPhone se2 อาจจะไม่ค่อย work นะคะ หรือถ้าคุณรัก iPhone se2 จริงๆเนี่ย คุณอาจจะต้องพก power bank ติดตัวไปด้วยระหว่างวันนะคะ คอยชาร์จแบตเขาเรื่องนี้ก็จะผ่านไปได้ค่ะอ๋อแล้วก็จะบอกว่า iPhone se2 นะคะ เขารองรับแค่ สี่จี เท่านั้นนะคะ ในขณะที่ Oppo Reno หก ห้าจี นะคะ เขารองรับ ห้าจี ได้ด้วยค่ะ ตามชื่อรุ่นของเขา ทีนี้แกเชื่อว่าหลายคนก็ต้องพอเลือกได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ จบแล้วค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แกเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็จะต้องมีโทรศัพท์ในดวงใจแล้วนะคะ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูค่ะ ว่างบประมาณประมาณหมื่นกลางๆ ถึงหมื่นปลายๆเนี่ย ระหว่าง iPhone se2 กับ Oppo Reno หก ห้าจี เนี่ยทุกคนมีความรู้สึกว่าโทรศัพท์เครื่องไหนมีข้อดีข้อเสียยังไง เหมาะกับใครก็ลองเลือกดูนะคะ แต่สำหรับแก๊ปเนี่ยมองว่าสำหรับใครที่ใช้งานทั่วไปนะคะแล้วก็ชอบถ่ายรูปนะคะ ถ่ายภาพสายโซเชียลมีเดียเนี่ย คุณก็อาจจะไปเลือกตัว Oppo Reno หก ห้าจี นะคะ คุณก็จะแฮปปี้นะคะ ส่วนสำหรับใครที่เป็นสายใช้โทรศัพท์ยาวๆนะคะ ไม่ได้เป็นสายถ่ายรูปนะคะ ชอบความเสถียรนะคะ ความเป็นส่วนตัวของทางฝั่ง iOS นะคะ แล้วก็ชอบงานถ่ายวิดีโอนะคะ Vlog Blogger เนี่ย iPhone se2 ก็ค่อนข้างเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของเก็บด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Should've known by your rap sheet that you weren't.